ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ สะเทือนกลุ่มไทย โค้ชปาร์คเซอร์ไพรส์เรียกแข้งเทพประสบการณ์ยุโรปเข้าไปร่วมทัพ โดยงานนี้หลังจากฟุตบอลวีลีกต้องพักเบรกการแข่งขันจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของกุนซือเกาหลีใต้ปาร์คคังซอนั้นได้ประกาศรายชื่อ 33 นักเตะชุดลุยศึกคัดบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G กลุ่มเดียวกับทางทีมชาติไทย ซึ่งล่าสุดทางโค้ชปาร์คคังซอเซอร์ไพรส์ประกาศเรียกดวนวันเฮาแบ็กซ้ายดีกรีประสบการณ์ยุโรปคัมแบ็กสู่ทีมหลังจากก่อนหน้านี้ 33 รายชื่อนั้นไม่มีชื่อเขาภายในทีมนั่นเอง โดยปาร์คฮังซอนั้นได้เรียก 4 ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสมทบทีมนะฮะ ประกอบไปด้วยดวนวันเฮา เลฟันซวน ฟาร์มดุยฮุก และก็ฟาร์มวันฟองผู้รักษาประตู แต่ยังไร้ชื่อของดังวันลำนายด่านหมายเลขหนึ่งของสโมสรเซเลโซซาก้าในศึกเจลีกของญี่ปุ่น โดยสำหรับดวนวันเฮาคนนี้ถือเป็นแบ็กซ้ายทีมชาติเวียดนามมากประสบการณ์หลังผ่านการค้าแข้งที่ยุโรปกับทางฮิโรวีนที่ดังในศึกลีกออสเตรเลียมาแล้วด้วยการลงสนามไป 4 นาทีกับอีก 1 ใบเหลืองนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้แข้งเทพของทางทีมเวียดนามนั้นกลับมามีชื่อกันอีกครั้งต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเจลีกวางโปรแกรมเบรกทีมชาติชนาธิปและก็ธีราทรบินตรงไปที่ UAE ในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ โดยฝ่ายจัดการแข่งขันศึกลูกหนังเจลีก 2021 ได้วางโปรแกรมนะฮะที่จะพักเบรกเพื่อจะหลีกทางให้กับทางทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนจำนวน 2 สัปดาห์เศษโดยโปรแกรมนัดสุดท้ายก่อนจะเบรกจะเป็นเกมนัดที่ 17 ของฤดูกาลในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ ขณะเดียวกัน 2 แข้งนักเตะจากไทยทั้งเจชนาธิปสงกสินที่จะลงช่วยต้นสังกัดกับทางคอนเซเลสโปโลบุกไปเยือนคาชิวะเบเรโซในวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมและโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่จะลงช่วยทีมในเกมเปิดบ้านพบกับทางชิมิสึเอสเพาในวันที่ 30 พฤษภาคมหลังจากลงแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วจะบินตรงมุ่งสู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทันทีเพื่อตามสมทบกับทีมชาติไทยที่ได้เดินทางไปก่อนหน้านั้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม ทั้งนี้เกมเจลีกนัดตกค้าง 2 คู่ที่จะแข่งขันในวันพุธที่ 2 มิถุนายนซึ่งเป็นเกมระหว่างชุนันเบเมเล่พบกับทางกัมบะโอซาก้าและก็โยโกฮาม่า FC พบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ยังคงแข่งขันตามโปรแกรมปกติไม่ได้มีการเลื่อนการแข่งขันแต่อย่างใด สำหรับ 12 ทีมในรอบ 3 จะคัดเลือกทีมผ่านเข้ารอบทั้งหมด 8 กลุ่ม ทีมแชมป์ของ 8 กลุ่ม และก็อันดับ 2 ดีที่สุดนะฮะจากทั้งหมด 8 กลุ่มอีก 4 ทีม จะผ่านเข้าสู่รอบ 3 ของเอเชีย กรณีที่กาตาร์คว้าแชมป์กลุ่ม หรืออยู่ในโผทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดนะฮะทำให้อันดับที่ 2 ดีที่สุดลำดับที่ 5 จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เนื่องจากฟีฟ่าไม่อนุญาตให้กาตาร์ลงเล่นรอบ 2 ทีมสุดท้ายเอเชีย เนื่องจากเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ เจลีกก็วางโปรแกรมเบรกทีมชาติให้ชนาธิปกับทางธีราทรนั้นไปในวันที่ 30 พฤษภาคมนะฮะ ก็คือทีมชาติไทยอาจจะแข่งขันนัดอุ่นเครื่องไปแล้วทั้ง 2 นัดนั่นเอง ก็ไปติดตามรับชมและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ แคมป์ทีมชาติไทยวุ่นเลย สมาคมฟุตบอลแถลงพบ 2 นักเตะติดโควิด -19 และก็เจ้าหน้าที่อีกประมาณ 4 คน โดยการนี้สืบเนื่องมาจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้มีการดำเนินการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้แก่นักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ทีมชาติไทย ทั้งชายและก็หญิง ตามมาตรการตรวจหาเชื้อทุก 7 วัน ที่ทางสมาคมร่วมกับทางทีมแพทย์ดำเนินการในช่วงที่มีการฝึกซ้อม เมื่อวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งผลตรวจนะครับผมมีนักกีฬาชายและก็เจ้าหน้าที่ชายที่ในแคมป์เก็บตัวรอบที่ 1จำนวนกว่า 6 คน มีผลตรวจออกมาเป็นบวก แบ่งออกเป็นนักกีฬา 2 คน และก็เจ้าหน้าที่ 4 คน ขณะที่นักกีฬาหญิง และก็เจ้าหน้าที่หญิง มีผลตรวจเป็นบวก 2 คน แบ่งเป็นนักกีฬา 1 คน และก็เจ้าหน้าที่ 1 คน ในเบื้องต้นทางสมาคมได้ทำการประชุมร่วมกับแพทย์ผู้ดูแลทีมนะฮะ ซึ่งแพทย์ผู้ดูแลทีมนั้นได้วินิจฉัยมาว่าการรับเชื้อสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งก่อน และก็หลังจากการตรวจรอบแรกที่มีขึ้นเมื่อวันที่ 30 เมษายน แม้จะมีการฉีดวัคซีนโดสแรกไปแล้วก็ตามที เพราะเกี่ยวกับระยะเวลาฟักตัวของเชื้อ ขณะเดียวกันยังได้วางแนวทางปฏิบัติ เพื่อเกิดความปลอดภัยมากที่สุด โดยมีข้อสรุปจากที่ประชุมก็คือ 1. ผู้ที่เป็นผลบวกจะมีแพทย์ติดต่อเพื่อตรวจสอบอาการและก็สอบถามไทม์ไลน์ซึ่งสมาคมได้ส่งชื่อและก็ข้อมูลติดต่อเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาข้อที่ 2สำหรับนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีผลตรวจออกมาเป็นลบนั้น ให้ทำการกักตัวในห้องพัก สังเกตอาการอยู่ในห้องพักของตนเอง เพื่อความปลอดภัยทั้งตัวนักกีฬาและคนรอบข้าง โดยไม่แนะนำให้เดินทางออกจากแคมป์ 3. ในส่วนของมื้ออาหารได้มีการจัดอาหารในแต่ละมื้อเป็นชุดส่วนบุคคล และก็จะจัดส่งให้แก่นักกีฬา และก็เจ้าหน้าที่ ซึ่งแต่ละคนพักแยกกันต่างหากเพื่อลดความเสี่ยง 4. งดกิจกรรมการซ้อม และก็เลื่อนกำหนดการเข้าแคมป์ของนักกีฬาในกลุ่มที่ 2 ที่ยังเดินทางมาไม่ถึงจนกว่าจะมีความปลอดภัย เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่นักกีฬา 5. เช่นเดียวกับทางทีมฟุตบอลหญิงที่สมาคมได้ส่งชื่อและก็ข้อมูลติดต่อของผู้ติดเชื้อให้แก่กระทรวงไปแล้วเพื่อเข้ารับการรักษาขณะเดียวกันผู้ที่มีผลตรวจเป็นลบจะมีการกักตัวในห้องพักบริเวณแคมป์เพื่อสังเกตอาการ ซึ่งทั้งนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะผมขอเรียนแจ้งให้ทราบมาว่าการจัดสรรที่พักและการฝึกซ้อมของแคมป์ทีมชาติภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ได้แยกออกจากส่วนบริการอื่นๆของทางสถานที่โดยมีการแยกห้องอาหารและสถานที่ฝึกซ้อมเป็นแบบปิดทั้งหมดเลย โดยสมาคมมีการดำเนินการภายใต้คำแนะนำจากแพทย์อย่างเคร่งครัดและเป็นไปตามขั้นตอนที่ได้รับเมื่อทราบผลการตรวจดังกล่าวเราขอให้กำลังใจแก่ผู้ติดเชื้อให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงในเร็ววันด้วยครับมานะผมเป็นว่างานนี้ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับสู้ๆนะผมทีมชาติไทยทุกๆคน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พร้อมลุยกันต่อดาวรุ่งไทยจอดฉีดไฟเซอร์ที่สหรัฐเข็มที่ 2 ในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ โดยจากข่าวที่นักเตะเยาวชนไทยอย่างน้องข้าวปุ้นนะฮะภูทะเนศเพชรแท้นักเรียนไทยที่ไปศึกษาที่ประเทศอเมริกาซึ่งเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้าในโครงการ US College Sport Camp Asia ที่ The King Academy รัฐเทนเนสซีประเทศอเมริกาโดยเดินทางไปตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วมีกำหนดระยะเวลา 4 ปี ซึ่งล่าสุดนั้นครอบครัวของทางน้องข้าวปุ้นที่เป็นนักเตะในโครงการราชประชาอะคาเดมี่ให้ข้อมูลผ่านสื่อผู้สื่อข่าวมาว่าสถาบันศึกษาของน้องข้าวปุ้นนั้นได้นำนักเรียนและนักกีฬาทุกคนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับทางวัคซีนที่ทำการฉีดให้น้องข้าวปุ้นนั้นคือวัคซีนไฟเซอร์โควิด -19 Vax Multi-Dose หรือว่า MDV นะฮะซึ่งได้ทำการฉีดรอบแรกไปแล้วส่วนการฉีดรอบที่ 2 นั้นจะมีขึ้นอีกครั้งในวันที่ 28 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สุโขทัยให้สิทธิ์เดนิสอามาโต้เต็มที่ตั้งเป้าเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกให้จงได้ โดยเสียเขตเผยค้างคาวไฟปิดดิวเดนิสนั่งแท่นกุนซือคุมสู้ศึกไทยลีก2แล้วพร้อมเรียกห้าเตะหน้าใหม่ตรวจร่างกายและก็จัดคิววันที่ 15 พฤษภาคมนี้รวมซ้อมมื้อแรกยันให้สิทธิ์เดนิสเต็มที่ย้ำพุ่งเป้าเลื่อนชั้นกลับไทยลีกให้จงได้ โดยความเคลื่อนไหวของทัพค้างคาวไฟสุโขทัย FC สำหรับการเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกไทยลีก2ที่ล่าสุดนั้นเสียเขตพงศ์กุลนาถสิริผู้จัดการทีมสุโขทัย FC ได้เปิดเผยมาว่าสโมสรบรรลุข้อตกลงทำสัญญาให้กับทางเดนิสอามาโต้กุนซือชาวเยอรมันเข้ามาทำหน้าที่กุนซือคนใหม่ของทีมเป็นที่เรียบร้อย จากการพูดคุยกับโค้ชคนใหม่ได้วางโปรแกรมการเรียกตัวนักเตะไว้ คือวันที่ 12 พฤษภาคม สโมสรนั้นจะมีการตรวจร่างกายและก็ตรวจเชื้อโควิด -19 กับนักเตะใหม่ 5 ราย ซึ่งหากผ่านจะเซ็นสัญญาและก็เปิดตัวทันทีนะฮะ จากนั้นในวันที่ 15 พฤษภาคม ทีมจะมีการรวมซ้อมใหญ่เป็นครั้งแรก ซึ่งจะเป็นการเรียกนักเตะทุกคนที่ยังมีสัญญาอยู่กับทีม มาพูดคุยกับทางเดนิสอามาโตอย่างเป็นทางการ เพื่อทำความเข้าใจถึงแนวทางการเล่นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง สำหรับทางเดนิสอามาโตโค้ชชาวเยอรมัน ที่ได้คุมทีมสุโขทัย FC สู้ศึกไทยลีก 2 ของฤดูกาลใหม่นี้ นับเป็นโค้ชต่างชาติรายที่ 2 ต่อจากทางรูโบเมีย บรีดอฟสกี้เฮดโค้ชชาวเซอร์เบีย ที่คุมทีมในฤดูกาล 2019 ที่ผ่านมา ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ งานนี้ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ